สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแม่ใหญ่ขุดมันครับผม พอดีขี่รถผ่านมานะครับพี่น้อง นะครับ ขี่รถผ่านมา เอ้ย เห็นหยังกันเนาะ เห็นเนี่ยครับ ถุงวางอยู่ข้างๆ ครับพี่น้อง สงสัยขุดมันครับ ก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งสุผู้สุคนครับ ว่าขุดมันเขาขุดแบบใด เครือมันเป็นลักษณะแบบใดครับ ก็ได้พามาเบิ่งคร่าวๆ ครับพี่น้อง มีมนต์ป่ามนต์ดงมา <laughs> แม่ใหญ่ก็ได้ว่าก็ได้หลายอยู่ครับ เป็นว่าการเอาไปขายก็สิอยู่ประมาณกิโลละ 70 บาทครับพี่น้อง นะครับ นี่การไปขายโลละประมาณ 70 บาทครับ แต่ว่าก็ โอ้ ขุดยากอยู่พอสมควรนะครับ
มันน้ำมันบ่แพงดอก มันน้ำ
บ่ มันน้ำเขาจะได้บาทนะ
นี่แหละมันน้ำ
70 บาท อ๋อ 30 บาทบ่ โอ้ มันไหนแพงครับนี่
มันอีดอก มัน
อ๋อ อ๋อ มันเทียนนี่คือมันอีดอ 70 บาท
มันอีดอ
อ๋อ บ่
อีดอเขมรเขาเอิ้นอิหยัง ตะโลง
ตะโลงจรูก ตะโลง ตะโลงนี่แปลว่ามันครับพี่น้อง ภาษาอีสานใต้นะครับ ตะโลงมันนะครับผม จรูกก็คือหมูนะครับ มันหมูครับ หรือว่ามันเดาะ แม่นบ่ ครับผม มันเดาะครับ บ้านลาว บ้านเฮากับมันเดาะครับ บ่าวยงเว้าได้ถึงภาษาลาวอีสานครับ ภาษาอีสานใต้ครับ ภาษาเขมร แต่ว่าเขมรบ่เก่งหรอก เว้าได้เป็นบางคำ <laughs> เกิดอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าพ่อแม่ลาวบัดนี้มาอยู่บ้านเขมร
อยู่บ้านเขมรก็เป็นเขมร
เออ
บ้านลาวก็เป็นลาว
ครับ บ้านเฮามันมีหลายภาษาเนาะ ส่วยลาวเขมร เด็กน้อยสมัยซุมื้อเขาบ่ค่อยหัดให้เว้าลาวเว้าเขมรเด้ เว้าไทย
ลาวยังเขาเว้าไทยนะ
ครับ เกิดมาน้อยๆ ก็รอแค่นี้ เว้าลาวเขมรมันบ่ฮู้เรื่องเลย <laughs> เว้าไทยเด็กน้อยซุมื้อเขาสิหัดให้เป็นเว้าภาษากลางครับ ภาษาไทย แม่ก็เริ่มคุยแล้วครับพี่น้อง นั่งเฝ้าข้างๆ เลย <laughs> แต่ก็เหงื่อแตกย้อนอยู่ครับพี่น้อง พอดีเมื่อกี้ขับรถผ่าน สิเดินทางไปบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ พอดีสิไปเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับความเชื่อนะครับผม เพราะว่าเห็นเขาส่งมาว่ามีบักพร้าวนะครับ เป็นก้านออกมาคล้ายๆ กับพญานาคครับ เห็นว่าเขาสิเฮ็ดพิธีมื้อนี้วันพระ เฮ็ดพิธีขอขมาขอหวยครับ คืนนี้ครับ แม่ใหญ่ได้เกี่ยวครับ นี่ อันนี้คือมันน้ำเนาะครับเนาะ อันนี้คือ โอ้ย คือน้อยๆ หนึ่ง ส่ำใหญ่กว่าก้านไม้ขีดหนึ่งครับพี่น้องนี่ ได้มาหัวหนึ่งครับ นี่ก็สิห้อยสับไอ้หม่องเหง้ามันครับ แม่นบ่แม่ใหญ่
เออ สับออก
สับหม่องเหง้ามัน ส่วนที่มันเป็นฮากข้างบนนะครับ เพราะว่ามันจะถมไว้มันเกิดขึ้นอีกครับพี่น้อง อ่ะ บอกเรื่องเมื่อกี้ที่ไปเฮ็ดข่าวคืนนี้ครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดข่าวว่าเขาสิเฮ็ดพิธีขอขมาขอโชคขอลาภนะครับ ขอเลขนะครับ บักพร้าวที่มีก้านออกมาคล้ายๆ กับพญานาคครับพี่น้อง อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ พอดีนัดเขาไว้แล้ว แต่ว่าสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับคลิปตอนกลางวันก่อนครับ ว่าลักษณะแบบไหนนะครับ กลางคืนก็เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปตอนเขาเฮ็ดพิธีนะครับ ขอขมาขอโชคขอลาภนะครับผม บ่ใหญ่บ่ โอ้ย ว่าบ่ใหญ่อยู่นี่พี่น้อง บ่ใหญ่ ว่าใหญ่ ว่าบ่ใหญ่ว่าซั่น โอ้ ครับ มันกล้ามผมหมดแล้วครับ บ่แม่นน้อยๆ หรอกนะ มันเกือบเป็นโลหมดละ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่น โอ้ มันเลิกขนาดนั้นเลยบ่ครับใหญ่
เลิก กูได้หัวลูกกันนี่
โอ้
ขุดด้ามเสียมพู้นแหละ
มัน เขาเอิ้นมันเป็นหัวมันหรือมันเป็น
มันเป็นหัวมันนี่แหละ นี่ มันน้ำ
อ๋อ มันน้ำ มันน้ำกับมันเทียนนี่มันคนละแบบแม่นบ่ครับนี่
แบบ
คนละแบบ อันใดขุดยากขุดง่ายกว่ากันนี่
อ่ะ มันนี่คันแม่นมันอยู่แป้นมันก็สิขุดง่ายอยู่
อ๋อ มันน้ำนะ
มันขุดเนี่ยบ่ยาก เทิงยากแล้วมันหัวน้อย
อ๋อ
มันนี่มันหัวใหญ่มันก็ขุดได้ไว
อ๋อ อันนี้คันเฮาไปขาย เฮาขายจั่งใดครับ เป็นกิโลบ่
ขายเป็นกิโล
กิโลจักบาทครับ
กิโลละ 70 บาท
โอ้ มันขุดยากปะนี่ 70 บาทบ่แพงดอกผมว่า <laughs> โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ ขุดแต่เลาะๆ นี่บ่ครับนี่
เลาะๆ นี่ล่ะ
อ๋อ อันนี้มันพี่น้อง
เออ แห้งก็หัวใหญ่นะ
อันนี้ของใหญ่ผู้เดียวได้บ่ ฮะ
อันนั้นของยายหมุย
เอานี่บ่ โอ้โห เอา ผมกี่ผมวางผิดตัวนี้ อันนี้ของ เอาตัวนี้ของแม่ใหญ่ซั่นบ่นี่
นั่น นี่น้ำถุงยาง
อันนี้เนาะ ถุงยางนี่เนาะ โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับ มันน้ำครับ พอดีผมขับรถผ่านมา เห็นแม่ใหญ่เฮ็ดหยัง โอ้ ขุดหยังเนาะ ว่าแต่มันขุดจิโปม <laughs> ก็เลยแวะมาถาม มาพูดคุยเบิ่งครับ โอ้ย ขุดมัน บักอย่างเลิกเลยพี่น้องนั่น ผมเห็นแม่ใหญ่ขุดไปประมาณเกือบสิ ผมว่าเกิน 50 เซนนะครับ เกินศอกหนึ่งละมั้งนั่น
วางคิดไว้แล้วก็ขุดเบิ่ง
เอา <laughs> คุณแม่ใหญ่อีกผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ข้างในครับ เพิ่นแซวว่าวางโทรศัพท์ไปก่อนแล้วก็มาขุดเบิ่ง อย่าหัวมันยากง่ายส่ำใด
เน็บไว้ในต้นไม้แล้วเจ้าของก็ขุด
เออ โอ้ย ผมบ่ได้ตั้งท่ามา คันผมตั้งท่ามา ผมจะเอาขาตั้งมา ผมสิลองขุดเบิ่งได้นี่
เออ เอางามใหม่นี่แหละ
เออ โอ้ย พี่น้อง เนี่ย ผมเกิดมาเคยเห็นแต่ว่ามันน้ำ มันน้ำ แต่ผมบ่เคยฮู้ว่ามันต้นมันเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ขุดแบบใด ผมกำลังเคยเห็นนี่แหละครับ เกิดมา 40 กว่าปี <laughs> เออ โอ้ย ผมกับบ้านป่านี่ล่ะ แต่หาก โอ้ พี่น้อง โอ้ ได้หัวบ่ยาก อันนี้ได้ทั้งหมดเลยบ่ครับนี่
เหมือนเลยเนี่ย
โอ้ หัวหนึ่งมันสิโลละตัวนี้ อ๋อ ได้ทีนี้มันเป็นหน่อมันเฮาสับไปแล้วมันบ่ครับ
มันบ่แม่นหน่อมันดอก มันเอาหมกแบง
โอ้ มันแบง
มันแงม
อันนี้คือสุดแล้วมันบ่ครับนี่
สุดแล้ว
โอ้ พี่น้อง โอ้ เกือบโล บ่แม่นสิโลอยู่บ่นี่ หึ นี่ครับ เป็นไงเพิ่น
ขุดแล้วก็ฝังไว้นะ มันเกิดใหม่มื้อหน้าเลยมาขุดใหม่
อ๋อ เฮาก็เอาเครือมันฝังไว้แม่นบ่ครับนี่
เฮาก็บ่ได้ คันดึงขึ้นออกมามันก็ตาย
อ๋อ
ฝังไว้มื้อหน้าเฮาก็มาขุดใหม่อีก
เดี๋ยวผมขอเบิ่งต้นมันก่อน โอ้ มันก็อยู่หม่องหกเนาะ
นี่ต้นหนึ่ง อ๋อ นี่ต้นหนึ่งนี่
อ๋อ อันนี้ขุดเอาแล้วบ่ครับนี่
ยัง
สิขุดเอาบ่ครับนี่
ขุด
อ๋อ ไอ้พี่น้อง มันเป็นเขี้ยเนาะพี่น้องเนาะ มันน้ำ
เขี้ยมันน้ำ
นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นเขี้ยไล่ลงไป ลงไปหาเหง้ามันอยู่ดีๆ เดี๋ยวแม่ใหญ่เพิ่นก็สิขุดครับนี่
ขุดทับไปใส่หลุมเก่า หลุมนั้นให้มันเต็ม
อ๋อ เขาก็ซะเอาดินขุดไปใส่ตัวหลุมเก่าข้างๆ กัน
เออ บัดนี้ก็เฮาก็
อ๋อ
ค่อยถมใหม่อีก คันบ่ถมมันก็ตาย
อ๋อ
ผู้ใดขุดบ่มันบ่ถม เขาบ่อยากให้ขุดดอก ไปขุดบ่อนใดเขาก็ไล่หนีดอก
อันนี้เป็นป่าข้างทางเด้อพี่น้อง บ่แม่นป่า เขาเอิ้นหยัง ป่าหวงห้ามหรือป่าเขตป่าสงวนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นป่าบ้านเฮา เป็นที่นี่แหละครับ ขอบที่เขานี่แหละครับพี่น้อง บ่แม่นป่าสาธารณะ เออ บ่แม่นป่าหวงห้ามนะพี่น้อง เออ เขตป่าสงวนครับ เป็นเขตทั่วไป ชาวบ้านก็หาอยู่หากินธรรมดานี่แหละครับ
เขตทางดำ ขุดตามทางทาง
ยังไงก็ได้หลายอยู่ตัวนี้ ได้สองถุงพุ่นผู้เดียว
โอ้ย พอทันจะขุดเก่ง
บ่ โอ้ พุ่นครับ ใหญ่เพิ่นมาอีกพุ่น แม่ใหญ่เพิ่นได้หลายพุ่น แบกเสียมยางตอกแตกตอกแตกแล้วพุ่น ออกมาแต่บางเฮิงนี่ครับนี่
มาวังหันนี่ละ
เอาบ่ อ๋อ
เฮ้ย มันน้ำ
ยังว่านี่ อู้ ตัวนี้หัวเพิ่นขุดมาเมื่อกี้หัวบักอย่างใหญ่เลยยังวะ
มันหวานตัวเฒ่า
บ่ อ๋อ ตัวนี้สิมีความหวานกว่าพวกมันเทียนบ่ครับ
หวานคนละอย่าง มันเทียน
บ่ อ๋อ
ใช่ล่ะ มันคือบ่มาขุดเอามันน้ำ
นี่
เห็นเขี้ยบ่ครับนั่น บ่ ครับ ได้มาอีกแล้วครับ ไอ้ตัวหัวที่เครือเมื่อกี้มั้งครับ ที่เขาเห็นอันที่สองเห็นบ่
อันที่
โอ้ อันนี้คือสุดแล้วมั้งครับ นี่หัวเดียวนี่สุดแล้ว
สุดแล้ว
อ๋อ
มันเป็นแงมขึ้นอยู่มือ
โอ้
ขึ้นอยู่ตีน
โอ้ คือนิ้วคนเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ ขอเรียกซะบ่ฮึ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง คือคักเลยนี่
นี่ นี่มวยเนี่ย บ่ต้องหา นี่มาขุดสองเครือ ทางนี้ เอาตัวนี้ออก
โอ้ ยุงก็มีอยู่นี่
ยุงหลาย
นี่สองหัว เพราะว่ามันสิแปด 2 โลแล้วเด้นี่ แต่ก็บ่ได้ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิได้กินนะ ซ้ำสิได้ไปขายพี่น้อง ผู้เพิ่นถ้าซื้อกินนี่ก็บ่ง่ายครับพี่น้อง
โอ้ย เขาเลยว่าขายแพง ขายแพง มันคิดว่านี่ขาย
โอ้ย ซ้ำสิหาได้แต่ละเครือ บุป่าบุดงไปยุงกัดอีก โอ้ เครือใหญ่ ไอ้ เฮาเบิ่งเครือว่าคันเครือใหญ่หัวมันสิใหญ่นำบ่ อ๋อ เมื่อกี้ขนาดว่าไอ้เครือน้อยเมื่อกี้ยังหัวใหญ่จนผมว่า
ดึงนี่ตัวนี้ออกไปนี่มันสิได้สองเครือแล้ว
นี่ครับผม นั่งเบ็บเลยครับผม เอาว่ายืนโกงโกะบ่ได้ครับ
โอ้ย ยายนั่งจังซี่ล่ะ
ยืน
แค่เหยียดขาม้วนคือหยัง
เออ มันจังขุดบ่เมื่อยแม่นบ่ครับ เดี๋ยวเฮาหมุน
อันนี้บ่ได้เด้ นั่งยองๆ
โอ้ เดี๋ยวเฮาหมุนตาไปตามไปเบิ่งครับพี่น้อง เอ้า อุ้ย นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณเลิกประมาณ 1 ศอกอะเนาะ ที่ขุดกัน
โอ้ย ลางอันก็
ตัวนี้เลิกแฮง
แขนหนึ่ง
บ่ อ๋อ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหามุมชัดๆ ก่อนครับ เห็นแล้วบ่ครับ
มันถือกระต้อใหม่ ของ โอ้ หากใหม่นี่ เห็นแล้ว
บ่แม่นหัวมันบ่
หัวมันน่ะล่ะ
อ๋อ พี่น้องครับ
เออ
อ๋อ ครับ เห็นแล้วครับนั่น เดี๋ยว นั่นๆ ขาวๆ แล้ว โอ้
นี่
ตัวใดตัวตื้นก็ไคแน่เนาะครับเนาะ
แต่มันน้ำนี่มันก็สิขุดง่ายกว่ามันอื่นอยู่ มันอื่นๆ มันเป็นดินเป็นหากออก
ใหม่ออกมาก่อน
ครับพี่น้อง แสดงว่าบ้านเฮาแถวนี้ก็ยังมีหลายเลย โอ้ นี่ครับหัว อันนี้เครือใหญ่บ่
นี่เลย
อ๋อ เครือน้อยๆ อ๋อ คือเฮาขุดเฮาบ่ได้สับหม่องเหง้าเครือมัน
บ่เลย
เฮาลงเจาะลงไปใต้ๆ มัน
เออ เอาไว้ให้มันออก
อ๋อ จะได้กินโดนๆ ออก มันก็สิออกหัวอีกแม่นบ่ครับนี่
เออ ออกหัวอีก
อ๋อ
ขุมไว้
นี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหาอยู่หากินเป็นครับ บ่ทำลาย
เออ
นะครับ ปีหน้าเฮาก็ได้กินอีก เฮาก็จำหม่องได้ ปีหน้าก็มาขุดหม่องเก่า
ขุดหม่องเก่ามันก็มีอีก คันบ่ถมมันบ่มี
ครับ อันนี้คือมันบ่ครับนั่นนะ แม่นบ่ คือยังมีฮอยหลุมมันขุดแตะปีก่อนติ
นี่ล่ะมัน
อ๋อ พี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ เครือเห็นบ่ครับ
โอ้ย ลามเสียมมันถืกหัวเด้อ เจ็บ
ยังไงจะเอาเสียมเคาะหัวเลยพี่น้อง <laughs> เกาะติดสถานการณ์หลาย <laughs> เอา ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆ แหละครับพี่น้อง
เออ
ลางเทื่อลูกหลานไทยกรุงเทพฯ เห็นว่า โอ้ อยากกินมันน้ำเด้ เห็นผู้เฒ่ามาขุดจังซี่เนาะ
นี่หลวงพ่อเพิ่นอยากก็เพิ่นสั่งนี่ เลยมาเห็นมะนาวให้เล่า หลวงพ่อเราก็มักมะนาวเลย
โอ้ย อย่าว่าแต่หลวงพ่อเถอะ <laughs> บ่หลวงพ่อก็มักก็อยากคือกันนะ
หวานเนาะ
ครับ
หา นี่ นี่หัวนี่ หัวงามคือกันได้หลาย
ครับ นี่ครับ ไม่ไงเห็นแล้วครับ เออ
นี่
โอ้ หัวนี่ทรงยาว
ๆ จ้ะ ตะเบิ่ง เออ แต่มันบ่ตีงก็ยาวอยู่นี่
ครับ พี่น้อง ครับ กำลังเจาะลงไปครับ คาดว่าสิยาวครับ หัวนี้ครับ แต่ผมมักเมื่อกี้หัวคือปลาตีนคนนี่
เออ ของยายก็ได้ อันหนึ่งเพิ่นอยู่ข้างสอง ผ้าถุงเพิ่น
แสดงว่าหลายเนาะ คันนี้มันขุดจ่อๆ บ่ไกลกันเลย มันอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่สิครับ หรือว่าหม่อง
แล้วดอกมันหล หล่นมามันก็มาเกิด
อ๋อ ดอกหล่นมาแล้วก็มาเกิด
แต่ว่ามันนี่มันอยู่จักเส้นจักศาสตร์ล่ะ
อ๋อ
ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี
ครับ โอ้ นี่พี่น้องนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ให้ผมถ่าย ยกโชว์นะครับ
นั่น
นี่ครับผม มันน้ำครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ 41
41
เพราะว่ามันสี่แงม
โอ้ เลขทะเบียนรถผมเลย 41 นี่
โอ้ แม่นติค่ะ
ผมเพิ่งได้ป้ายทะเบียนรถมาใหม่เนี่ย 41 นี่
นั่น
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้ครับ
นั่น มันเป็น
หมด มันอั้น เป็นเลขดัง ลอตเตอรี่ผมหาบ่ได้เลย เอาพี่น้อง ไงเพิ่นได้ มันหัวมานับเลขได้ 41 ว่าซั่น โอ้ย ตรงป้ายกับรถบ่าวยงเลยครับ
41 ได้แดงว่าจะได้
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้ครับพี่น้องลอตเตอรี่
มันมีสองเครือนะ เครือบักใหญ่เลย
แม่นไปเพิ่นจังดอก
นี่ นี่
ใบมันหลาย
ได้นี่
อันใหญ่ก็คือมีโอกาสหัวใหญ่ นี่เมื่อกี้ขนาดว่าเครือน้อยๆ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเครือครับนี่ เครือเมื่อกี้แม่ใหญ่เพิ่นขุดไปแล้วครับ นี่ลงไปหาดินหม่องนี้ แต่ว่าหม่องโคนติดดินนี่เพิ่นสิบ่ขุดครับ เพิ่นสิสับลงไปข้างล่างอีก เพื่อว่าบ่ให้ฮากมันนี่มันเสียหายพี่น้องนี่
เออ
ครับ บ่ให้ฮากมันเสียหายครับ นะพี่น้อง
บ่ให้ฮากมันเสียหาย
ครับผม เพราะมันจะได้เกิดออกหัวไปอีกครับพี่น้อง แต่ผู้เขาขุดแบบอันนี้เลยก็มีแม่นบ่ครับนี่
มีคนมาถมมี
เออ
น้อยพวกวัยรุ่นลูก
เออ เห็นเนี่ยที่เขาก็เห็นเขาขุด
สองนี่ล่ะ
เขาบ่ฮู้บ่ฮะ
เขาบ่ฮู้
นี่ครับ แม่ใหญ่สิบุกไปหาเครือใหญ่ครับพี่น้อง ลุ้นว่าเครือใหญ่นี่ หัวสิใหญ่คือเครือบ่พี่น้อง ใหญ่โลดไปใหญ่ <laughs> ใหญ่โลด
มันใหญ่เนาะ บ่อนมันมี หัวมันก็หัวตัว
อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บมันให้แม่ใหญ่ก่อนนี่ เพิ่นถิ่มมาไว้หม่องนี้ครับพี่น้อง นี่ ขุดเมื่อกี้นี่สองเครือสองหัวพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ของแม่ใหญ่ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นต่อครับ นี่ครับ รุ่นเครือใหญ่ครับ โอ้ หม่องนี้มันมีหลายเครือตัวกันนี่ แจนี่ แจเดียวนี่
แนมบ่ได้แนมครับ ไปหามันของผมไปแนม
ก็มันเข้ามาอยู่
เข้ามาบ่ได้สัง
บ่ได้สังเกต
แสดงว่าแม่ใหญ่มาลงแต่เลาะๆ นี่เลยบ่นี่ บ่ได้
มันอยู่เป็นหมู่อยู่
เป็นหมู่ เป็นหมู่สิเป็นกลุ่มสิก็ขุดง่าย ก็บ่ง่ายหรอกวะ
มันบ่ง่ายเด้ คนขุดบ่
เมื่อยย้อนอยู่ แต่ผู้ถ่ายซื่อก็ยังเหงื่อแตกซ่าๆ แล้ว ครับ
มันแก้วมันยัง
อยู่ไสนี่
ผมอยู่บ้านจิกแดครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งใบครับ อันนี้แม่นบ่ครับ นี่ใบมัน
ใบต้นน้อยมัน
อ๋อ ใบต้นน้อยมันครับนี่
ออกมาเลย
ใบอันหนึ่งมันก็เป็นใบมันอีกอย่างมันก็คือกันแหละ
แต่ว่าพวกมันเทียนมันอีดอนี่คล้ายๆ กันบ่ครับ
บ่
บ่คล้ายแม่นบ่
มันยาวมัน
อันนี้คือมันน้ำเนาะครับเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นเถามันครับ เถาเครือมันครับนี่พี่น้อง ลงไปหาดินเรื่อยๆ เมื่อกี้แม่ใหญ่เพิ่นขุดเถาส่ำนี้แหละครับ เครือส่ำนี้ละ ได้หัวที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับลักษณะใบนะครับ ก็สิขึ้นไปเป็นเถาวัลย์พันกับต้นไม้ทั่วไม้อื่นนะครับผม ส่วนหัวเมื่อกี้ครับ เครือประมาณเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับ ที่แม่ใหญ่เพิ่นขุดได้ครับนี่ นี่โลละ 30 บาทว่าซั่น โอ้ย พอซื้อพี่น้องเอ้ย ขุดเองยางตายออกพี่น้อง ผมบอกเลย ยางตายออกครับ นี่ก็ย่างหาครับ เดี๋ยวย่างหาเครือครับพี่น้อง ออกมาแต่ว่าจักโมงครับนี่
โอ้ย มาแต่วัดแล้ว
โอ้ มาแต่วัดแล้ว ช่วงหลังเพลบ่
เกือบ 4 โมง มา 4 โมงนี่แหละ
อ๋อ ประมาณ 11 โมง 10 11 โมงครับพี่น้อง ยังไงออกมา ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3
บ่าย 3 นะ
ครับ ตอนนี้บ่าย 3 10 นาทีครับผม โอ้ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ 4 ชั่วโมงแม่ใหญ่มาหา
จ้ะ
นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ 4 ชั่วโมงได้ประมาณขนาดนี้แหละครับ ประมาณเกือบ 10 โลครับ โดยประมาณ นี่แหละครับ 4 ชั่วโมงครับ บ่แม่นง่ายๆ ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ <laughs> ได้ส่ำนี้ครับ ครับ แม่ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นได้หัวใหญ่ว่าซั่นครับ
เด้อ เครือมันนี่ซ้ำสิหาเห็น
แนมยากเนาะ แต่ว่ามันคล้ายๆ กันกับเครืออื่นนี่ครับ แม่ใหญ่เพิ่นได้สามหัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
มันอยู่ทางหัวเหมือนตัวแดง
โอ้ย บ่แม่นเขาขุดอีกเครือบักใหญ่
ฮะ ท่านนี่ไฟมาขุดดอกน่ะ เป็นแต่อันนี้
อ๋อ อันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ กาย <laughs> สงสัยว่าเฮ็ดหยังกัน กะถามแม่ใหญ่เพิ่นว่า ฤดูช่วงนี้แหละออกพรรษามันกำลังแซ่บครับ แต่ว่าช่วงเข้าพรรษามันก็เริ่มหัวแล้วเนาะครับ เดือนไหนวะครับ ครับ นะครับ แต่ว่าช่วงที่มันกำลังพอดีเลยครับพี่น้อง พอดีกิน กำลังแซ่บกำลังนัวก็คือช่วงออกพรรษาเนี่ยครับ เดือน 11 เดือน 11 ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิมาหาขุดกันในช่วงนี้ครับพี่น้อง นี่นะ ผมมักตัวนี้ครับนี่ <laughs> คล้ายฝาตีนขนาดพี่น้อง <laughs> อ่ะครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ครับ ก็ขอจบไปเลยครับพี่น้อง พอดีผ่านมาก็เลยเห็นผู้เฒ่าเพิ่นขุดมันนะครับ ผมก็เลยแวะมาขุดมันอีหยังนะครับ ก็พาพี่น้องมารับชมนะครับ ผู้เฒ่าขุดมัน ว่ามันอีหยัง เครือมันเป็นแบบใดจังใดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวยง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับผม แต่คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ขอกราบลาไปเลยครับผม สวัสดีครับ